มันแดดโพด
พุ่นฝากไปหุ่นบ่มีบ่ มีน้ำบ่มีน้ำบ่
มี นี่คือกันนี่ล่ะ
เดี๋ยวมันห้อง
ฝากเดินทางนั้น
เขา
ไปมัน
เดินจังว่า
ไถหรือยัง
ห้องอยู่
เขาว่าที่รถไปจอดเดินนั่นคนสอนไปทางนั้นก็กบก็ห้องแซวๆไปวัดถีบนี่ล่ะ
ย่างหาเลาะบ่ไปยังสีไป
ไปน้ำทองร่องขี่รถไป
ไปก็กันย่างไปเบิ่งเอา
ขี่รถไปจอดห่วมฝากพ่อใหญ่
วิ่งสิ
เจ้าเป็นหม่องสีน้ำเป็นตะมีนี่แต่หม่องเขาไถแล้วมันบ่เนี่ยถ้าเป็นหม่องก็หญ้าก็เก่าสิมันมีอยู่เด้
สันนั่นน้ำทองร่อง เออ นั่นล่ะอันเขาบ่ทันไถหรอกฝากทางนั้น
นั่นล่ะเป็นหญ้าเก่าสิมันมีอยู่เด้
ไปเนี่ยไปซื้อไปจอดรถซื้อน้ำพ่อใหญ่สันนั่นสอนน้ำทองร่องน้ำเดินไปหัน
เอาไปอันนี้ดอกกูบ่ไป เอาไปวิ่ง
น้ำทองหน้าไปหัน
มองเล่นผมก็จอดไว้รถ
หามันมี
ขนสวิงมาว่าสันเบิ่ง
ท่านบ่เมื่อย
อยู่หม่องกระท่อมอีก6 3วัน สิมาหาพวก
มันแดด
ห้องน้ำขวดนึงขวดก็
มันแดดฮ้อน
กรอกผู้เดียว ไปนอนอยู่พัดลมอันนี้ก็ได้จะจ้ามา
อยู่แต่บ้านหลายก็สิตายกักโตแต่อยู่บ้านหลายก็สิตาย
คนมาหยัง เออ
ออกมาลงทงลงทาหาสอนหวกไปกินแรง
แล้ว หัว โอ้ยคนละเป็นตาคนละเป็นอย่าง
นี่เราไปเบิ่งมันนี่เลาะ
นั่นล่ะน่ะขี่รถไปหันนั่นพญาสัน
มองเสียหน้านี่ติ มันมีทางอยู่ติ
เออหนทางเอิดเติด
ไปรอเบิ่งอีกเบิ่ง
มันห่มหลายดอก
เอาเจ้าบ่ไปนำตัวข่อยสิไปจังได๋ข่อยคิดว่าเจ้า
เอาเขาก็สิไปน้ำนี่ล่ะ
<laughs> ข่อยสิบ่ว่าเจ้าสิบ่ไป
เอาว่าไปจังไหนเอาหมวกไปเลย
บ่ข่อย
สอนก็เดียวกันได้ซ้ำสามคน มันเอาบ่ยากอีก บ้านเฮาไปส่ง
ไปต่อไปต่อไปหาอีกสิจังสันบ่พอกิน
มันพอได้แต่มันบ่แดดมันพอได้เด้อ
คนนี้
บ่ถ้าเป็นบวกน้ำก็เก่าสิมันจะมีอยู่
จากใต้ไปนี่ เอา ข้าวว่าวค่ะพี่จู
ไปลอกบอกไม่อีก
ข้าวว่าวหัดผู้โดยสารนี่ ป้าแต่เจ้าของขี่รถผู้เดียว ให้นี่บ่มีที่มีถูก
มีอยู่มันบ่อนหลายอย่าจอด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 มันมีอยู่เด้ข่อย
เฮ้
ว่ามันต้องสอนของฮ้อน
ย แจ้งเอาเลยนี่ข้อยก็ว่าให้นี่แหละมันมี
ข่อยสอนบ่เป็น นี่
ไอ้เจ้า
นี่บองนี้บ่ได้บ่อนเต็มอยู่
คุณแม่หัวก้อนปัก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 อยู่
กูสอนบ่เป็นกูว่ากูหนักหีเหียกูเลยบ่สอนบ่ผุนพวกเต็มอยู่
เฮ้ย เอามานี่อัน เอามานี่วิ่งนั่นก้อนปุ๊บปัด
เอาสอนให้แน่สิเก็บ
เนี่ย
บ่อนหลายอยู่
เออหัวก้อนอยู่แล้วว่าบ่สอนกูสิลงน้ำ เอาก้อน เจ้าก้อนมันก็
สอนขึ้นมามันหนักแต่อันขี้ไข่น้ำเนาะกูก็สอนบ่เป็นกูก็เศร้าสอนตัว
อันนี้นี่ข้าวสาร
เอาสอนสอน
โอ้ยมาทายระดากด้วยสดใส
<laughs> อุ้ยหากินหาอยากน้ำทงน้ำทาจะมันกินยากเด้พี่น้องเอ้ย ช่วงโควิดนี่
เอามันมีกว่า
ยาก
โอ้ยหนีแม่
เก็บมาเก็บ
อุ้ย ตาย
เก็บมาเก็บ เอาเพียงแม่ไม่ข่อยแล้วว่าเปรี้ยวกะตาวันนี้
เอา
กระสอนให้นี้แค่จังหน่อยแน่ขันยิงสั้นสั้นสั้นจังหน่อยแน่ขันยิงว่าสั้นมันออกขึ้น
นี่แม่นแม่นเบิดบ่นี่ตัวดำๆอุ้ยน้ำห่อนจนว่า
ตัวนึงก็ตัวนึงก็ตำสะพริกก็แล้วเลย
หัวกบหน่อย
ที่เดินหัว
หัวคุณโม่จน
แม่นหัวอีหยัง
แม่น
อีโหมาใส่ไข่ย่ำ เดี๋ยวอีโหม้อนไข่โดดนั่น
นี่ละเจดีโม
มันเป็นขากับมีดิ
เออนี่ละหัว
ตัวดำๆก็เอิ้นห่วงอีหยังห่วงเขียดอีโม
อีโหมาใส่ไข่ไว้
ห่วย
บ่ผมมันได้แมงดาตัวหนึงล่ะเห็นบ่
กบนี่ละ
เขาได้แมงดาตัวหนึง
เอาไปออมไปกันแค่ อุ้ยน่ะมึงเอาเงินตัวหรออ่อนพุ่น
โตใส่ว่าหลายตัวเต็มระเบิดแล้วล่ะบ่แม่นของ ปู
หัวเจดีโมจนให้
แม่นบ่
เออ
แม่นปวดมันจะถึงแม่น
เออเพราะแต่มันหวาน
อีโหเอาไปยังเงิน
อีโมกับแซ่บคือกัน หอม
หวกพี่น้องหวก อืดน่ากินกินไปทั่ว กินหอดกบหน่อยลูกออด
ไม่หรอก
นี่เดี๋ยวกูนักอันนี้เดี๋ยวกูสอนบ่ได้
คุณดิหมอกล้วยนอนตัว เป็นสิขาด
ใจสิขาด
แม่เต่าจับใส่ซื้อดอกบินมีเบิดนั่นล่ะ
บ่อนบ่แบดแบดแบดอยู่
บ่อนที่ดีเนาะมันแนวบ่อนหลายอยู่หรือมันฆ่าอันนั้น
มันคาบเปี้ยง
มันฆ่าเฟี้ยง
มันคาบเปี้ยง
บ่อนหลายหลายๆเด้มันนั่งอันนี้ฆ่านี่
มันหลาย ย่างแกงบาดดิ
ให้หน้าบ่ทัน
เอากระจามาเลย
มันอันตัวมันขึ้นสูงๆบ่อย่าเที่ยเด้อหินเพราะว่ายังหนีบ่มีหินหลายเพื่อเที่ยให้เขาเนี่ย
ลูกเขายังมาขายเลย
ขึ้นตอนนี้ล่ะขึ้นตอนนี้ก่อน
มันคาบเฟี้ยงเฟี้ยงมันหลาย
ขึ้น
โอ้ย หมูตายแดดละบัดนี้
จะได้หมวมันก็ท้องไข่ค่ะแต่
อันมีนี่เนี่ยกินนี่เฟี้ยงแนวกินคุณ
มันเหียออกคือเก่า
3 บาทเขาก็มาถึงตัว
สอนไปเลยมันออกติ
เขาไม่มั่วดอกบ้านกัน
ช่วยปลาสารเขามัน
จะกล้วยจะของหน้าติ
เอาวิ่งเอา
โอ้เช้าเฮ็ดตายกันหมดเสีย
เอาวิ่งมาเอาวิ่งไปมันบ้านได้
เฮ็ดเหีย ตอนเดินซื่อ
มันบ่ได้มันก็สอนอีก ขึ้นตอนมันไปนั่งไว้ตอนแค่นี้ไปเอาหลอดเอาหลายมันบ่เข้านี่
เอาเทใส่กันไป สี
นั่นน่ะไปเลยอีกห้าพอจะบวก
มันมีหลายเรื่องนี่มันถึงเป็นอันนี้
หลายมันคาบเฟี้ยง
มันบ่อนเต็มอยู่เนาะ
คนเขียดคน
หากินปนเขียดปนไอ้ปู ก็ยังหากินยากมันบ่มี สอนจนสิเป็นลมตายกับบ่อนได้อยู่ <laughs> ห่อนก็ห่อน โอ้ เบิ่งในหัวอีหยังดำๆเล่มเก็บเอา
ตาว่าขึ้นบ่ได้เลย
มื่นหินบาดตีนเด้อ
เอามา
ไม่อยู่บ่
เบิ่งไหม ให้สอนให้บ้าน
สอนแล้วหน่อย
สอนเมื่อย
เขาบ่ต้องสอนลงเลิก มันเขาสอนลองมาแล้วบ่ถืกบ่
ถืกแล้วเนาะ
มันจังบ่ได้หนักขี้เหี่ย
มันก็ลอยขึ้นแล้วยังว่ากวนน้ำ มันอยู่น้ำ
กินเบิดซุเขียดนั่นล่ะ มันต้องบ่ได้ไปหา
เป็นหัวหน้าพยาบาล บาทละถ้วย กูเอาจักเที่ย
แม่น
จักที
โอ้ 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 เจ็บตีน
เดี๋ยวเอาแต่หัวกบติ
เอาแต่หัวกบ
หัวกบ หัวเขียดจะหน้า หน้าหางแดง เอาอยู่ ใจกันก็ค่ะ
ใจขาดตาย ตายเลยขาดต้องไปเลย
แม่ยังก็สอนมันยังสอนเหมือนกัน นั่น นี่แหละ สาแค่นี่
ถืกบ่
บ่เป็นหยังก็สอนโลด สารบ่มีน้ำ มันกบมันฮ้องอยู่
เอาบ่มีน้ำคืออยู่สอน
เอาไปกินบ่มีน้ำ
ใช่สิ
มันมีน้ำ
บ่มี
โอ้ย
ไปยังไปเบิ่งแล้วก็น้ำของร่อง